มีโมเมนต์แคมปิ้งน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ได้ชุ่มชื่นหัวใจกันอีกแล้วค่ะ ล่าสุด นุกธนดลและป๊ายปายโอริโอ ได้โพสต์ภาพแคมปิ้งเล็กๆ พร้อมภาพถ่ายน่ารักน่ารักและคลิปวิดีโอของทั้งคู่ โดยโพสต์แรก ปายได้โพสต์ภาพตนเอง พร้อมแคปชั่นว่า แคมปิ้งเบาๆก่อนนอน ส่วนโพสต์ที่สอง เป็นตนเองกับหวานใจนุกธนดล พร้อมแคปชั่นว่า หมวกช็อปเปอร์ของพี่หายไปไหน ทางด้านนุกธนดลก็โพสต์ภาพตนเอง พร้อมแคปชั่นว่า บรรยากาศมันได้ งานนี้ เอฟ ซี ต่างเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของทั้งคู่กันรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นหนอนน่ารัก หมวกคุ้นๆเหมือนอยู่กับแฟนเลย หมวกชมพู น่ารัก ค่ะ ก็เป็นอีกโมเมนต์ความอบอุ่น ความน่ารักของทั้งคู่ ที่แฟนคลับเห็นแล้วต่างก็ยิ้มแล้วฟินไปด้วยค่ะ